สบายดีสบายดีย่ำค่ำๆพี่น้องจ๋าสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี
สบายดี
กำลังเตรียมอาหารการกินพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันบ่ว่าจะเป็นยายลุนยายรวยเนาะ มาเบิดมื้อนี้บ่มาแต่ลูกชายคนโตคุณแม่
เดี๋ยวจักหน่อยสิรีวิวหลายคนบอกว่า ยายลุนกับยายรวยนี่นะคือกันว่าซ่าน
กับยายบุญซานพี่น้อง
อืม
โอ้ยอย่าว่าคือกันตลอดมันเริ่มคือกันเบิดบ้านแล้วเสมอนี่
เออหน้าเริ่มมนแล้วบ่ รวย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 
พี่น้องอาบ่มีสิไลชูฟังคร่าวๆ พี่สาวคนโตแม่สลอยชื่อรวยแล้วก็ยายลุนยายรวยยายลุน
หนาคือกันเลยนะ
แล้วก็ เลินเออบ่แม่นเนาะ
เลินก่อน
รวยเลินลุนแล้วก็บุญ แล้วก็บอนบอนคืออำมาลา แล้วก็เบ้าหมีสาครแล้วก็วอนวอนคือแม่น้องเหมยแล้วก็หวาน แท้จริงมันก็มีชื่อสองพยางค์อยู่แต่ว่า เวลาเรียกจะเรียกคำเดียวเนาะ
ป่ายมันหัวคนเดียว
เอวประเทศเบิร์ดเด้ออ่ะนี่
พี่น้องกำลังเตรียมอาหารการกิน อาหารของเฮามื้อนี้กับพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้ออืม จะต้มปลาค่อใหญ่พี่น้องบ่มีซื้อมาจากอ่าตลาดตัวบ้าใหญ่หนึ่งสองตัวมันเป็นโลกว่าบ่
โลเท่า
โลละห้าสิบพันกีบโลละร้อยกว่าบาท
ร้อยห้าสิบบาท
โลละร้อยห้าสิบบาทปลาค่อบ่าวมีสิอ่า
ขาย
ต้มปลาค่อใส่ดอกซากุระเนาะ
ดอกซากุระเมืองลาวเลยนะ
ดอกซากุระ
อันนี้จะเป็นดอกผักติ้วพี่น้องกำลังบานหุ่งอยู่ เนาะออกส้มๆหลายคนว่ามันรสชาติอย่างไรรสชาติออกส้มๆเปรี้ยวๆอันละ เนาะใส่แทนส้มนี่เรียกส้มมะขาม
แม่อันนี้มันกระสุ
ต้มปลาใส่ดอกผักติ้วยอดผักติ้วอ่อนพี่น้องจ๋า
โอ้ย แซ่บ
กำลังเตรียมเอาไปใส่หม้อร้อยๆใส่หอมแดงใส่พริกทุบๆเล็กๆน้อยๆ
หอมแดงนะเอาลง
ปลาตัวเบลอ ยายลุนเฮ็ดหยังยายลุน
โอ้ยขัวเฮ็ดดะเฮ็ด
เพิ่นอ่าขัวเห็ดเขาเจ้าบอกว่าขัวเห็ดน่ะแซ่บกว่าหนึ่งเนาะ
นางฟ้า
ใส่กัวใส่ใส่เกลือใส่ผงนัวเล็กๆน้อยๆ
ใส่ระเบิดหอม
อืมหม้อมันเดือดแล้ว
ใส่หัวจิไข่หัวข่า เกือบแรกปังนัวยังหมดลง
สองร้อยห้าสิบ
สุกเรียบร้อยแล้วต้มส้มปลาค่อพี่น้องจ๋าแจ่วพริกดิบเนาะแล้วก็มีหมกปลาซิวแล้วก็ หนึ่งเฮ็ดอ่า นางฟ้าพร้อม แซ่บๆพี่น้องอืม
ปลา ดอกช็อกโกแลตผู้อัน
ว้าว
สงามละลาย
อ่ะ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 ลองตัก โซโซหน่อยหนึ่งร้อยตักตอนป่าพี่น้อง
โอ้ น่ากินจังเลย
ปลาค่อตัวใหญ่นี่พี่น้องต้มใส่ดอกผักติ้วอื้อหือ
ดอกซากุระเมืองลาว
สองโต เนาะ ตักสองถ้วยมื้อนี้เฮ็ดผ้าเดียวพี่น้องเพราะว่าแขกคนบ่ได้หลายดอกมีแต่คนในเฮือนเจ้าของ
มันจะ
คู่แฝดก็บ่ได้มามื้อนี้ อันนั้นก็จะเป็นนึ่งเห็ดนางฟ้าอันนี้จะเป็นมกปลาซิวยายลุน
หมกป่าอันนั้นให้ปลาอันนั้นน้อยคลองอันนี้ปลาบักล่างน้อย
เอ้ยปลาหมักล่างหน่อย
บริเวณปลาซิว
เสร็จแล้วเจ้าค่ะไปไป
คล้ายๆคือปลาซิว
ปลามาแต่คลอง
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
บ่วง
เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ค่ำมาหนาวหนาวทั้งหนาวทั้งลมมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนคือฝนสิตกนี่ล่ะ สงสัยฝนตกแท้คืนนี้ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องที่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แม่สาวลอยก็มายายรุ่นก็มา ได้เวลารับประทานอาหารเย็นแล้วพี่น้องไอ้คนกินก็กินไป สวัสดีคุณยาย
ไปดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องมาได้กินข้าวแรงเด้อ
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ายายรุ่นแต่เก่าคือบ่มากินข้าวแลงอยู่พี่มื้อนี้คือโผล่มา
ออกมานอนนะอ่ำมาลาเฮ้ย
มื้อนี้เพิ่นกันออกมานอนนำอำมาลาเพิ่นว่า
แซ่บตรงกับพี่ไง
กินต้มปลาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ที่บ่ค่อยเห็นอ่า
ทางคือเชฟปาก
ยายรุ่นออกมานาคือเพิ่นยากพี่น้องกลางเว้นก็ตำหูกตำสินมีและก็เลี้ยงงัวพร้อมอยู่บ้าน เนาะก็เลยอันบ่ค่อยมีเวลาออกมานา ยามมื้อแลงเพิ่นก็ออกมาอยู่ออกมาเกืองัวบางบางมื้อก็เมื่อมื้อนี้เพิ่นออกมานอนนำอำมาลาพี่น้อง คนกินก็กินคนป่วยก็ป่วย คนป่วยน่ะกินเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนทำล่างเนี่ย
กินข้าวต้ม
ต้มปลาคอใหญ่เจ๊
ว่างค่ำนี่เห็นเถียงกันกับสาวลอยอยู่เพราะว่าสาวลอยต้มข้าวต้มให้เพิ่นแต่เพิ่นบ่อยากเพิ่นอยากกินข้าวเหนียวกับอ่าซี้นแห้ง
โอ๊ตเอาเฮ้ยจะมาจะกินข้าวเหนียวนะ
แต่ว่ากินแล้วท้องอืดแล้วสาวลอยบ่ให้กินให้กินข้าวต้มกับอ่าข้าวต้มใส่ผัก ใส่ฟักทอง
เออลุงใครว่า
มื้อนี้บ่มีคู่แฝดพี่น้อง เขาเจ้าคือสิกินแล้วพากันกินข้าวเดึก
ได้หมกป่าบางล่างไหม
ฝ่ายลุงบอกว่า
ให้ชอบมกแยกมาให้
อย่าเพียเล็บอย่าเพียเล็บ
แม่กะบอก
เอาไปล้างหัว
กินข้าวแลงพี่น้อง
ไปน้ำหวานมาเด้อกินต้มปลาข้อใส่อันหมดแดงใส่ผักติ้วใส่ไข่มดแดง
เอ้ยต้อมมาเด้อมากินข้าวน้ำน้องทำ พี่นก พี่โซน มากินข้าวกับน้องทำเด้อ
มาได้ลุงนิกกินข้าว มาได้ลุงบอกกินข้าว
กินข้าวกับหยังน้องทำ
มาได้ปลานกกับปลาปลาซอนมากินข้าวน้ำน้องทำ
น้องทำเรียกป้าป้านกกับป้าซนมากินข้าวต้มปลาคอแซ่บๆเคยกินอยู่บ่พี่นกต้มปลาคอ
ปากหอม
เอ้ยต้อมแล้วผู้มักอาหารบ้านเฮาอ่ะ หมกปลา ต้มปลาคอ แซ่บๆเอ่อบางค่ำนี่เห็นคุณแม่กินข้าวไปแล้วรอบนึงยายรุ่นอันแย่ไข่มดแดงมาแล้ว
ไข่มดแดง
ขั่วไข่มดแดงให้คุณแม่คุณแม่อยากกินไข่มดแดง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูไข่มดแดงหลายหลายคุณยายรุ่นแย่บางค่ำนี่ซองห้างได้ถ้วยหนึ่งพุ่นน่ะ
ในสวนนั่นไข่
สองทาง
เออ
นับ
พอยามมันไข่แล้วห้างน้อยมันก็ไข่
มันกกตาในหัวอันนั้นนะนะผักก็ไผ่นะแคมกกระดาษนะ
น้องฮะมันไม่แย่ป่ะ
เห็นมือเท่าลงหนองเท่า ในต้นนะต้นแต่นั่นมันมีไม้
นี่ไม่ไม่เขาเก็บไม่เขามาเนาะ
ยาว
จะไปแล้วไปกิน ไม่เขาไผ่
ต้มปลาคอ
เขาเราเอาปากมา
ปลาเนาะ
เออเจเจพ่อล่าเอาปลาตัวบักใหญ่มาให้บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ไว้เฮ็ดกินมื้ออื่น
แล้ว
ไว้ลาบกิน หลายคนหลายคนก็ไปเยี่ยมอำมาลามื้อนี้มื้อนี้ก็หลายคนพอสมควรเนาะ ขอบคุณเบิดสุขุสุคนแล้วก็ขอบคุณ พี่นก กับพี่น้ำหวานที่อ่า มาซื้อ ของฝากของต้อนให้อำมาลาเพิ่นว่าจะเป็นผลไม้นม เนาะแล้วก็หลายคนหลายคน
มาล่าค่ะซื้อของ
ว่าจะเป็นพี่นิกแม่น้อยบ่
พี่นิดกับแม่น้อย น้ำหวาน
ซื้อมาให้หลายเดี๋ยวนางสิกินบ่เบิดต้องทยอยซื้อได้เห็นบ่อันที่กองอยู่พี่น้องทั้งขนมทั้งนมมื้อนี้ก็มีหลายคนหลายคนมาเยี่ยมมายามนางก็ซื้อมาฝาก ผู้ละแพ็คสองแพ็ค
ซื้อน้ำดื่มแน่เพราะว่านางก็ต้องกินน้ำสะอาดแน่นะผ่าตัด
ดีแต่นางย่างได้แล้วย่างแบบอ่า
บีบนหิน
แบบโกงโกะโกงโกะไปอ่ะ แต่ยังบ่ทันได้อาบน้ำดอกล้างขาล้างแข้ง
ล้างขาล้างแข้ง
ลอยละ
คุณแม่ก็มาตอนนี้ไปอันปฏิบัติธรรมพอกลับมาเพราะว่าจักอำมาลาผ่าตัดถึงปะไดจนว่าออกจากโรงพยาบาล
แล้วข้ามเจ้านี่ก็จะเล่น
คือเราบ่ฮู้เรื่องเลยเพราะว่าเราไปตั้งแต่บุญก่อนบุญบ่แม่
ไปเจ็ดค่ำเนาะ
เออ
ไม่เท่าอ่ะไปแล้ว
ไปตั้งแต่ก่อนบุญบรรณพวกก่อนบุญพระป้าบ้านเจ๊เจี๊ยบอีกขนาดลูกสาวมาจากกรุงเทพเพิ่นยังบ่รู้ หาก็มาพ้อกันมื้อนี้
ไปทำ
เออ
กันมาสั่นวะ
มาแล้วก็ให้ใส่กันบ่
มาแล้วเพิ่นโอ้ยได้ออกแต่เงินบ่แห้ง
มาเด้อเจ้กินข้าวต้มปลาคอใหญ่ เอิ้นซื่อๆแหละแต่เจ้ากินบ่ได้น้ำดอก เนาะ
สิไปใคร
นางก็เอ่อลูกได้ประมาณนั้นแหละพี่น้อง
นางมันจะออกไป
มาซ้อมมึงแนวกิน
แล้วก็เจ๊ตั้งเสียมาให้นั่งเบิ่งนี่
ซิมเบอร์
ไหนมันเท
เอา
เผ็ดแต่
ตัวอย่างเราเขาหัวเปิดเอาอย่าง
เอาซีปากคอใหญ่
แต่ว่านางกินอีหยังก็ตาม นางมักเค็มพี่น้องขนาดว่าต้มก็ต้มยังอันสั่งให้เอาห่อเกลือมา
พอแล้วพอมันเผ็ดใส่
เอา
จำแก้วไปเจ๊
โอ้ นางอยากกับข้าวแต่บ่ให้นางกินให้กินข้าวต้มบางค่ำเนี่ยก็เถียงกันกับสาวลอยอยู่สาวลอยบ่ให้กินข้าวเหนียวเพิ่นบ่อยากกินข้าวเหนียว
เพิ่นอยากข้าวเหนียวกินกับอันชิ้นแห้งพอแล้วมาละ
ซีมสองคำบากใหญ่ๆ
ปลาแดกมันน้อยหนึงเพราะว่านางอันนั้น
ผ่าตัดเขาบ่ให้กินปลาแดกบ่ให้กินเค็มบ่ให้กินอ่า รสชาติที่มันอ่าจัดจ้านเนาะเผ็ด ส้ม
พอแล้ว
เอา นางกำลังมีแฮงนางพอ
มาล่าโอ้ยนางอันนี้
เออสดใส่สดใส่นางอยากกินต้มปลาคอใหญ่
แล้วแล้วเอายกอีกแล้ว
ทั้งบนบ่ได้กินเติมเนาะกินกับต้ม
เธอกินม่วนเด้อบัดเป็ดมากเธอสิบ่ม่วนบาด
มันสิอักเสบ
สิอักเสบ
อืม
ต้องใส่ปลาแดกน้ำเนาะ
จะไปผ้าไหมบ่ไหวเด้อเนาะ
พอแล้วล่า
อ้าว ซีมอีหยังเจคือสามคำแล้วเฮ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
มาเช่าจะกินเลยเออ
เออ ยั่วเอาไม่ท
นี่ยังยืดแน่ยามัน
มันแนวกินแซ่บมันบ่ให้กูกินอยู่แล้วนายมืด
ให้ก็ให้แล้วเฮ้ย บ่ได้ทันนะมันเลย
ำนางอยากกินตั้งแต่เว้นแล้วอันข้าวเหนียวนั่น
มันสิยากบ่ทุกคน
ตอนอยู่โรงพยาบาลก็เถียงกินพี่น้องเพราะว่าคุณหมอน่ะบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำสามมื้อตั้งแต่ก่อนมื้อผ่าตัดยันผ่าตัด
มาแบบบ่อยากเขาอยาก
บาดที่นี่นางก็หิวข้าว ก็บ่ให้นางกิน
พอกินแล้วกูอื่นท้องนะ
อืดท้อง เมื่อนะก็เลิกๆลูกมากินข้าวก็ว่าอืดท้อง ไปหายามาให้เลิกดื่นนะกะบาดนี้
เขาเจ้ายังบ่คันค่อยให้กินอ่าข้าวเพราะว่าผ่าตัดใหม่เนาะ ก็เข้าใจ อันนี้คืออันเขาบ่ให้กินเผ็ดกินเค็มกินเปรี้ยว
เค็ม
แต่นางผัดแบบเคยกินแต่รสจืดๆนะนางก็อยากสดแบบพอมีแห้งปากฮ้อนๆแบบต้มปลาคอแซ่บๆจังซี่นะ นางเมื่อกี้ก็มาซีมกับฟาดไปตั้งสามคำ
เช้าแล้วตัดเด้อผมเด้อ
ไปนอนแล้วพี่น้อง
มันเผาก่อน
จงไว้จ้ะให้จ่อย
แรงจังคือก็แล้ว
กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง
บ่ตั้งเฮ็ดเหี่ยวบ่ได้ฮดน้ำ
บ่น่ะ
ฮดแต่มื้อเช้าก็มื้อแลงเหรอว่างไปแกงกอง
หดมือจะเพื่อจ้ะ
คันฮดได้มื้อ
นางนอนพออยู่ในช่วงอ่าฟักฟื้นพักผ่อนก็สิใช้เวลาเป็นอ่า
ดอกมันสิงามสิอ่อน
หลายเดือนอยู่
เหี่ยว กินเป็นเบิด
ตอนแรกบ่ ตอนแรกบ่มีคิดว่าสิยังอีกหลายมื้อกว่าสิออกจากโรงพยาบาลคือสิเป็นอาทิตย์พุ่นแหละบ่แล้วพอตื่นมาเพราะว่ามาแล้ว ทั้งๆที่นางยังอยู่โรงพยาบาลก็ยังบ่บ่ทันได้ ลุกย่างได้ยังก็ ติงได้
ห้องหมอเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อเนาะตะกี้ว่าวันจันทร์
แต่ว่ามาอยู่บ้านก็ ก็ให้หมอมาดูแลซุมื้อซุมื้อบางค่ำนี่ก็มาพี่น้องมาใส่ยาเนาะ เพอเข็มจากอ่าในมืออันในแขนนางเนี่ยยังบ่ได้ถอด มาใส่ยามื้อละกระปุกกระปุกน้อยๆใส่ยาแล้วก็ล้างแผลซุมื้อซุมื้อมื้อละรอบ
ใส่ยาแล้วก็ล้างแผล
อืม เอาไปครับ
นางก็กินข้าวแล้วก็กินผลไม้ข้าวข้าวต้มข้าวจืดๆ เอาคุณแม่บ่มื้อนอนบ้านบ่มื้อนี้มื้ออื่นวันพระใหญ่ใส่บาตร
เมื่อแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เมื่อกับแม่สาวลอยก็เมื่อนอนบ้าน ยายบุญเดี๋ยวบ่ได้เมื่อนอนนำบ่
บ่
มาได้ด้วยแล้วกัน
บ่เมื่อกันยัง
เจ้ามานอนใจดอกบ่อย
มื้อนี้ก็มียายรุ่นมานอนเป็นหมู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยากแต่เพิ่นก็มานอน
เก่งบ่ท่านเขาเตะบ่ได้ใช่บาทน้ำโมเขาเลยนะคันทัวเตะ
ยังไม่ทราบ
ขนาดย่าเพิ่นเสียชีวิตอ่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เมื่อ
เพื่อจะเพื่ออันนี้แล้วอยู่เฮือนอีก
เพราะว่าสามีเพิ่นก็เมื่อบ้านแม่แม่เสียชีวิตทางก็เอาลงมื้อนี้
เป็นน้องเขาก็มา
เนาะ ลูกสาวก็ยังบ่ทันได้มา
มันจะแล้วบุญและเศษบุญเลย เอาพ่อไปบวชจนแจกแล้วไปจังหาชีวันล่ะ
อืม
แจกจังอยากให้ชี
บวชแม่
แซ่บบ่ทำ อ่า
โอ้จักแซ่บบ่แซ่บขนาดอำมาลาก็ยังมาสดตั้งหลายคำ เนาะ
จงมัน
นางหิวแฮงพี่น้อง คลำก็อดบ่ได้
เห็นโม่กิน
หลายคนหลายคนก็แนะนำว่าให้อำมาลาอย่าให้กินมั่วเด้อว่าซั่นเพราะว่าผ่าตัดใหม่มันสิหายาก
นะ มันสิย่อยโต งานหาย หนึ่งความ
นะครับ
เว้ายากกว่านำอำมาลานะ
จะลอยแล้วจะกำจัดแต่ละเมื่อจัดการ จัดบ่ได้
บ่เอาให้แล้วกินข้าวหุงก็ได้แล้วก็กินต้มจืดประมาณนั้นนะ
หุงข้าวเนาะ
แต่กินแต่ข้าวต้มหลายมันก็แบบว่ามันมันเบื่อมันเลี่ยนนะนะ
ข้าวหุงกับมันก็ย่อยง่ายนะ
เขาหุงใส่จืด
จะเอาเปลือกครับ
กับต้มจืด
ใส่
จะเอาเปลือกข้าวป้อมมาต้มให้กินให้เช้าไว้แพ้ไหม
หมูจักหน่อยนะ แซ่บใจ ก่อนว่าชื่อ
แต่ว่านางไอแล้วนางก็เจ็บอ่าเวลาไอแล้วมันเจ็บหน้าท้องเพราะว่ามันเข่งมันตึง
อืม
มาต้มปลากระต้มจืดๆเนาะกินกับข้าวหุงกันนั่นเลย
เปลือกข้าวป้อมมาต้มให้กินให้เช้าไว้ แพ้ไหม
ปลานี่ก็ได้ต้มต้มใส่ข้าวต้มปลาเนี่ย หรือว่าใส่หมูก็ได้ ต้มจืดๆนะบ่ต้องใส่เผ็ดบ่ต้องใส่เค็มโอ้ยอย่าว่าอะไรพี่น้องนางกินเค็ม
แซ่บ
ขนาดกินข้าวต้มเปล่านางยังให้สั่งให้เอาเกลือมา
ตามมาลูก
เคยกินเคย
อิ่มแล้วไหม
อย่าว่า
มันยันอ้วนบ่
เป็นนั่นอ้วน คนเขาเขาหยอดฝั่งชื่อ
ลดหุ่น เดี๋ยวว่าไปร้อยเนี่ยนี่แล้วมาตะบิดลดหุ่น
เพิ่งยายบุญเพิ่นเห็นนะมัน
แต่ว่าคนที่บ่ค่อยเห็นหน้าก็จะเป็นพี่ชายเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพี่น้องทำบ้านอยู่ตอนนี้บางเทื่อก็กินข้าวแล้วกลางคืนก็ยังมาลงมาทำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
รีบครับ
เลิกเวียกกับค่ำ
อยู่ อืมก็เลยบ่ค่อยออกมานาบ่มีเวลาออกมาเพราะว่าออกมาแล้วก็เมื่อคือเก่า เนาะ
จะมันออกมา เอามาแล้วรถก็ออกมาเบิดเบิดปลานะ
รถไปแล้วพี่ก็ออกมา
เราจะไปแปะรถอีแดงค่ะนาที
อย่าอย่าที่ไอ้ทำมันนะ
รถอีห่างนี่นะป้าย
นี่ของป่า
แปะกับมัน
แล้วพี่เนี่ยมัน
แก่ขั้นแก่
เฉาะอีแดงนะ
แต่ก็นางก็กินยาอยู่
คก แนมซับกัดจ่อย
หมอมาค่ำนี่ก็ใส่ยาให้ล้างแผลแล้วก็กินยาพร้อม
แล้วแกแน่
อย่าอันนี้
แต่ละมื้อ
แล้วจักอยู่มัน
ก็ได้ใส่
มียาแก้อักเสบ ยาแก้สารพัดอย่าง
แล้วก็ยาต้านเสื้อแน่นั่นก็กินประจำ
ยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบ
บ่แซ่บไม่คือกินเยอะ
ให้เช่าไว้เลย
ช่วงบำรุงเนี้ยก็ยังให้กิน ของบำรุงหน้ากระเต็มนะ
บัดทีนี้ผัดเอ่อของที่ให้กินผัดบ่กินได้บัดนี้
กินไหน
ตอนอยู่โรงพยาบาลเขาเจ้าบ่ให้กินข้าวนะอันก็อยาก อันนี้ก็อยากองุ่นก็อยากส้มก็อยากข้าวก็อยาก
มักสุกก็อยาก
มันเป็นตอนอยาก
นมก็อยากมัน
ผมอยากได้ครบอยู่สองมือ
บัดนี้แนวให้กินมาบ่อยาก
ก่อน
อยากกินต้มปลาค่อพุ่นน่ะ เมื่อกี้ก็ตักไปสามบ่วง
สดฮ้อนๆเข้มๆบ่
ฉันเลยจับเจียวจริง
ก็ธรรมดาของคนป่วยแหละแบบว่า คิดอยากของที่เจ้าของอันนี้
แนวคาร่ำนะแห้งก็อยาก
อยากได้ก็ต้องเขาล่ำแน่พี่น้อง
บ่อยากกินต้มเป็ดบ่เจ้เดี๋ยวมื้ออื่นสิจัดการให้ เป็ดของนางเอง
หรือว่าเช้านี้ ตอนหับต้มเป็ดนางบอก
แม่นเนาะเดี๋ยวนางเศร้านี่ก็สิอ่าต้อนรับนางผูกแขน จะมีอ่าลาบเป็ดจักสามตัว
ผูกแขนนาง
ต้มเป็ดอีกสามตัว
บ่ห้าโต
<laughs> บ่ทำเจ้าสิกินอยู่ต้มเป็ดลาบเป็ดอำมาลา
บ่ห้าโตมันยังพอกิน
เอากระหกเลยสามสามข้าวที่ลุงกินแล้ว ละกับสามตุกกับสามเป็นหก
อืม เนาะก็รอนางหายไปแล้วพี่น้องแล้วก็สิ มีการผูกแขนนาง
ผูกแขนให้นาง
อืม
มันทำผูกไว้เติบแล้วเนาะ
ตอนหับด้วยต้มเป็ดนางนั่นล่ะ
นางสิกินลงบ่เนี่ย พี่น้องจ้ามาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวนำกัน พี่น้องเมื่อแล้ว
สบาย
สบายดี
เฮาไปทำมา
จ้ะ